ให้เป็นคนสงบเสงี่ยม เรียบร้อย เพราะว่า ต่างคนต่างมีนิสัย หยาบบ้างละเอียดบ้าง มันต่างคนต่างตระกูล บัดนี้เมื่อมาบวช อยู่ในธรรมวินัยนี้ เรามาปฏิบัติตามพระวินัย เหมือนกันหมดเลยบัดนี้ ต่างคนก็ต้อง ดัดแปลงนิสัยใจคอของตน ให้มันเป็นไปตามพระวินัย นะให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าเรา มันกิริยาหยาบอย่างนี้ก็จะหยาบอยู่นั้นเรื่อยไป จะไม่ดัดแปลงตนเลยอย่างนี้มันก็ขัดต่อวินัย นั่นเนี่ย ก็เราจะเป็นคนดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ได้ ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น เพราะนั้นการบวชนี่จึงชื่อว่ามัน เป็นการฝึก ทั้งกิริยากาย การแสดงออกทางร่างกาย ก็ให้ละมุนละไมสงบเสงี่ยม เป็นการฝึกการพูดการจา ให้มีระเบียบ ไม่ให้มากเกินไปแล้วก็ไม่ไม่น้อยเกินไป แล้วก็พูดเรียบเรียบ ไม่พูดตลกขนอง เหมือนยังคฤหัสถ์ ไม่พูดหัวเราะเอิกอากอะไรไป ทำนองนั้นนะมัน มันไม่งาม มันเสียกิริยาของสมณะ สมณะแปลว่าผู้สงบ อย่างนี้นะเรา ฟังเอาชื่อของเราที่พระพุทธเจ้าตั้งให้ นั่นเนี่ยเรามันสงบจริงหรือไม่ตามชื่อนั่นน่ะ นี่มันต้องสำรวจกวดกาดูตัวเองนะ เป็นนั้นว่า เรามาบวชในพระพุทธศาสนานี่นะ มาฝึกตนนะ ให้เป็นคนละเอียดถี่ถ้วนไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะว่าการฝึกตนให้เป็นคนละเอียด ถี่ถ้วนไปอย่างนี้นะมัน มันทำให้กิเลสน้อยเบาบาง ออกไปจากจิตใจ มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่า เรามาฝึก โดยไม่มีผลตอบสนองอะไร เรามาฝึกจรรยามารยาท ให้ตรงไปตามระเบียบของธรรมของวินัย อย่างนี้มันมีผลโดยทางอ้อม ทำให้ มานะทิฏฐิเนี่ยมันเบาบางไป จากจิตใจ คนมีมานะหมายความว่า มีจิตใจกระด้างกระเดื่อง ไม่อ่อนน้อมต่อธรรมต่อวินัย คนถือมั่นในความเห็น ของตัวเองก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ มักจะฝ่าฝืน ระเบียบ ธรรมวินัย ทำตามความเห็นของตัวเอง อันนั้นไม่ถูกต้อง อันนั้นการที่เราทุกคน มายอมตนลง ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยนี่ มันจึงเป็นการ บรรเทามานะความ กระด้างกระเดื่องอันนั้นลงได้ บรรเทาทิฏฐิความ ถือมั่นในความเห็นของตัวเอง ลงไปได้ถ้าเรายอมปฏิบัติตาม ธรรมวินัย ความเห็น ของตนบางอย่างก็ตรงต่อธรรมต่อวินัย อันนั้นก็ไม่ลำบากแหละ แต่บางอย่างมันไม่ตรง ตามธรรมตามวินัยมันต้องได้ดัดแบบนี้นะมันเป็นอย่างนั้น ไม่อยากทำก็ต้องทำ ไม่ ไม่อยาก ทำก็ต้องทำ ต้องน้อมตนลงสู่ธรรมสู่วินัย ไม่ไม่ต้องกลัวเสียเปรียบเสียเรียบอะไร ดังนั้น ผู้ที่เป็นนักบวชนะ ได้น้อมตนลงสู่ธรรมสู่วินัย ก็จึงเป็นผู้สงบระงับ ถึงแม้จะอยู่ในวัยหนุ่ม อยู่ในวัยคะนอง แต่เมื่อ มาดัดตนลงให้เป็นไปตามธรรมตามวินัยแล้ว เมื่อเลยกลายเป็นคนสงบเสงี่ยม ไม่คึกคะนองเลย ตามธรรมดายังหนุ่มแน่นนี่ จิตใจมันคึกคะนอง ร้องรำทำเพลงกระโดดโลดเต้นอะไรต่ออะไร เพลิดเพลินไปตามมหรสพคบกัน หมดนี่แหละ ทีนี้เมื่อผู้เราเข้ามาบวช ในพระศาสนาแล้วมาดัดตนเข้าไป ตามธรรมตามวินัยนี่ มันก็สงบจากเรื่องหมู่นั้นได้ เรื่องคึกคะนองต่างๆหมู่นั้น นั่นเนี่ย มันจึงเป็น อุบายบรรเทากิเลสตัณหา ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจนี่เรื่อยๆไป ถ้าจะว่าในหนึ่งแล้วก็ เป็นการสนับสนุนสมาธิภาวนา แน่นอนเลย เมื่อเคารพในศีลในวินัย แล้วมันก็ทำให้ กิเลสส่วนหยาบๆนั้นมันบรรเทาลง ยังแต่กิเลสอย่างกลาง มันในเมื่อเพ่งจิตเข้าไป กิเลสอย่างกลางระงับลง จิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่งได้อย่างนี้นะ ดังนั้นจึงว่าศีล อบรมดีแล้ว ย่อม มีอานิสงส์ อันยิ่งใหญ่ มีสมาธิเป็นอานิสงส์ นั่นน่ะศีลที่อบรมดีแล้วนะ มีสมาธิเป็นอานิสงส์ ก็ทำใจให้สงบตั้งมั่นลงไป ต่อบุญต่อคุณนี่ นั่นแหละ จึงว่า อานิสงส์แห่งการรักษาศีล ก็คือ สามารถทำใจให้สงบเป็นสมาธิได้ นี่แหละ อันนี้ อานิสงส์แห่งการ การทำสมาธิทำจิตใจตั้งมั่นลงไปแล้ว มีปัญญาเป็นอานิสงส์แบบนี้ เพราะจิตที่ตั้งมั่นแล้วมันก็ต้องเกิดปัญญา นี่แหละ เกิดปัญญา ความรู้จริงเห็นแจ้ง เห็นอะไรก็เห็นแจ้งรู้อะไรก็รู้จริง ลักษณะของปัญญามันเป็นอย่างนั้น ลักษณะของโมหะ ความหลงนั่น รู้อะไรก็รู้ไม่แจ้งเลยเห็นอะไรก็เห็นไม่จริง มัวมัว อยู่นั่นน่ะเหมือนอย่าง ตาของคนเรานี่แหละ ถ้ามันเกิดเนื้องอกขึ้นมาเป็นฝ้า ปิดบังแก้วตาแล้ว ตามัว มองอะไรก็ไม่เห็นชัดเลย มันเป็นอย่างนั้นนะ จิตใจของคนเรานี่ก็เหมือนกันนะ เมื่อปล่อยให้อวิชชาตัณหามันครอบงำแล้ว มันมัวไปเลย คิดอ่านอะไรก็ไม่ออก เอาท่านสอนให้ พิจารณาให้เบื่อหน่าย ในสังขารร่างกายอันนี้อย่างนี้ มันก็ไม่เบื่อหน่ายสักที นะ พิจารณาไปในมันก็เฉยๆเรื่อยๆไป ไม่เห็นมันตรงไหนมันจะเป็นหน้าเบื่อหน่าย นั่นแหละก็เนื่องจากความไม่รู้แจ้งนั่นเองนะ มันถึงไม่เบื่อหน่าย ดังนั้นนะ ทุกคนให้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ เพ่งดูจิตใจตัวเอง ว่ามันมี อะไรมาหุ้มห่ออยู่นี่ ทำให้มัวหมองมีหรือไม่ มันก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนแหละ ที่จะต้องฝึก ไม่มีใครที่จะมาฝึกให้ พระพุทธเจ้าก็ดี พระสาวกทั้งหลายก็ดี ท่านก็เป็นแต่เพียงชี้ หนทางให้ เราเดินตามเท่านั้นเอง เมื่อเราไม่เดินตามแล้ว ก็ไม่มีใครทำอะไรนะ นั่นเอง เมื่อเราไม่เดินตามแล้วเราก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางเท่านั้นแหละ ผู้ใด ดำเนินตาม ผู้นั้นมันก็ ถึงจุดหมายปลายทางได้ มันเป็นอย่างนั้น เหมือนเหมือนการเดินทางด้วยเท้านี่แหละ เอาใครหยุดอยู่นะไม่ พยายามเดินมันก็มันก็นานถึงนะ นานถึงปลายทางนะ อย่างนี้หยุดเอาสนมนานแล้วยังค่อยไปเดิน เดินไปหน่อยหนึ่งแล้วค่อยไปหยุดเอาซะนานอย่างนี้นะ มันก็นานถึงอ่ะ ผู้ที่เขา เดินไม่ถอย หยุดพักก็หยุดพักนิดหน่อย พอหายเหนื่อยแล้วก็เดินต่องี้ มันก็ถึงจุดหมายปลายทาง ได้รวดเร็วดี อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ เมื่อได้มีศรัทธา ลงทุนฝึกตนเข้าไปแล้วอย่างนี้ก็ พยายามฝึกตนเรื่อยไป ไม่ให้ท้อถอย เรียกว่าไม่ถอยหลัง บุกหน้าเรื่อยไป อย่างนี้เนี่ย ไม่ถอยหลัง ถึงแม้ว่า เราจะหยุดพักก็หยุดพักไปชั่วขณะหนึ่ง เช่นอย่างว่ามีธุระ อย่างอื่นที่เราจะต้องคิดจะต้องทำ เอาอันนั้นก็พักไป ชั่วระยะหนึ่ง เมื่อคิดอ่านการงานเหล่านั้น ลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว มันก็วกเข้ามาหาการฝึกจิต เอา ทำยังไงจิตมันจะตั้งมั่นลงไป ทำยังไงจิตมันจึงจะผ่องใส นี่แล้วก็ ทำลงไปนะ นะ จิตมันจะตั้งมั่นได้ก็ โดยอาศัย ความอดทนนะเป็นพื้นฐาน อาศัยความอดทนหนึ่ง อาศัยการเพ่งหนึ่ง นี่ การเพ่งนี่ก็สำคัญไม่น้อยนะ เราเพ่ง อยู่ ภายในนี่ ขณะที่เราเพ่งอยู่นั้น จิตมันก็ตั้งมั่นลงได้ เพราะว่าการเพ่งนี่คล้ายๆกับว่า ไปข่มจิตเอาไว้ ไม่ให้มันคิดไม่ให้มันปรุงแต่งอะไรขึ้นมา อย่างนี้แหละจึงเรียกว่า เพ่งจิต แล้วต้องฝึก การเพ่งอย่างว่านี่มันก็ลำบาก อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะ แต่เราก็สู้ ดีกว่าปล่อยให้จิตใจ มัวหมอง เป็นทุกข์ดิ้นรนกระวนกระวาย ไปตามเรื่องไม่เป็นสาระแก่นสาร อันนั้นมันทุกข์ไปนานเหลือเกินนะ ทุกข์ในโลกนี้ยังไม่แล้ว ก็ไปทุกข์ไปในโลกหน้าต่อไปอีก มันต้องคิดคำนึงอย่างนี้ ให้เราทำความเพ่งเพียรเพ่ง พินิจดวงจิตอันนี้อยู่ในปัจจุบันนี้ ถึงว่ามันจะยากลำบาก อย่างไรอย่างนี้มันก็ ไม่เหลือวิสัย มันก็ลำบากไปได้ชั่วระยะหนึ่ง ทีนี้เมื่อฝึกจิตให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้ว มันก็สบายไปแบบนี้นะ มันมันติดนิสัยอ่ะ นิสัยชอบสงบอย่างนี้นะ ฝึกให้มันชอบสงบให้มัน ตั้งอยู่ในความสงบได้แล้ว มันก็ ถึงแม้ว่ามันจะเผลอ จิตจะฟุ้งซ่านไปได้ชั่วขณะหนึ่ง มันรู้ตัวแล้วมันก็มุ่งต่อความสงบเป็นที่ตั้งของเก่า เพราะว่ามันเคยลิ้มรสแห่งความสงบมาแล้ว ว่าความสงบนี่มันเป็นสุขอันสดใส จริงๆมีรสชาติกลมกล่อมจริงๆดังนั้นมันจึงไม่ลืม ไม่ไม่ลืมความสงบทางใจ ถ้ามัน ถอนไปก็พยายาม ทำให้มันสงบคืนมา ธรรมดาผู้รู้จักรสชาติของ ความสงบอันเกิดจากสมาธิว่ามันเป็นสุข มากอย่างนั้นแล้วมันก็ ไม่ลดละความพยายาม พยายามเพ่งจิตให้มันได้ รับความสงบ ตามเป้าหมายที่เคยทำมา เมื่อเป็นเช่นนี้คนผู้นั้นก็ไม่ ไม่เสื่อมจากสมาธิ เมื่อไม่เสื่อมจากสมาธิ กิเลสก็ครอบงำไม่ได้ อันกิเลส ครอบงำจิตใจของคนนั่นนะ ก็เนื่องมาแต่ใจมันถอนจากสมาธิ แล้วมันก็เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ต่างๆ มีความคิดความวิตกวิจารไม่หยุดไม่หย่อน หาความสงบไม่ได้ นี่ อันนี้นะมันเป็นมูลเหตุ ที่ให้กิเลสมันครอบงำได้ ถ้าบุคคลมาเพ่งจิตนี่อยู่ รู้จักห้ามจิตของตนได้อย่างนี้นะ กิเลสครอบงำไม่ได้เลย ครอบงำไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนให้พึง พยายาม ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช พูดถึงความทุกข์แล้วก็อันเดียวกัน ถามว่าทุกข์ใจอย่างนี้นะ ก็เพราะใจไม่สงบนั่นแหละมันจึงเป็นทุกข์ใจ ถ้าใจสงบลงไปแล้ว เป็นคฤหัสถ์ก็สบาย เป็นนักบวชก็สบาย มันอันเดียวกัน ในระหว่างคฤหัสถ์กับนักบวชนั้น มันแตกต่างกันแต่เรื่องวินัยเท่านั้นแหละ วินัยของพระภิกษุ นี่มันละเอียดละออ มากกว่าวินัยของชาวบ้าน เป็นอย่างนั้น แต่พูดถึงเรื่องธรรมะแล้วอันเดียวกัน เพราะอันเดียวกันนั่นแหละ ท่านผู้ครองเรือน ทั้งหลายแต่ครั้งพระพุทธเจ้านั้น ท่านจึงสามารถบรรลุมรรคผล ธรรมวิเศษได้ ไม่ใช่บรรลุได้แต่พระสาวกเท่านั้น ผู้ครองเรือนก็มีสิทธิ์ บรรลุโสดาสกิทาคาอนาคาได้ เมื่อสำเร็จอนาคาแล้วอย่างนี้ไม่ออกบวชก็มี ครองเรือนไปอยู่นะจนตลอดหมดอายุสังขาร แต่ว่าหากทำตัวเป็นคนผู้เดียว พระอนาคามี เพราะตัด สังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการนั้นขาดออกไปแล้ว คือว่าตัดกามราคะขาดออกไป จากจิตใจแล้ว ดังนั้นถึงไม่บวช อยู่เป็นคฤหัสถ์ก็อยู่ทำตัวเป็นคนผู้เดียว มันเป็นงั้น <coughs> ไม่เกาะเกี่ยว กับเพศตรงกันข้าม นี่แหละเพราะฉะนั้นยังว่า พูดถึงคุณธรรมแล้ว อันเดียวกันในระหว่างคฤหัสถ์กับนักบวช ต้องดำเนินสายเดียวกันเลย ดังนั้นให้พึ่งพากัน ตั้งอกตั้งใจลงไป ถึงอย่างไรเราต้องได้มา ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี่ อยู่ดีๆนี่แหละ จึงจะพ้นทุกข์ไปได้ ถ้าผู้ใดยังไม่ได้มาปฏิบัติ ตามศีลสมาธิปัญญานี่แล้ว พ้นทุกข์ไม่ได้เลย เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในวัฏสงสารอันนี้แหละ ไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็มักเสวยทุกข์ นั่นแหละมากกว่าเสวยสุข ดังนั้นน่ะ มันจะเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะต้องปฏิบัติ ตามศีลสมาธิปัญญาอันนี้ เราไม่ต้องอ้างโน่นอ้างนี่อะไรละ ไม่ต้องอ้างว่าเป็นคฤหัสถ์ มีธุรกิจการงานมาก ไม่มีเวลาที่จะได้ปฏิบัติ ไม่ควรจะไปคิดเห็นอย่างนั้น เพราะการสำรวมกายสำรวมวาจา ไม่ให้ล่วงพุทธบัญญัติ ใครก็ ต้องทำกันเหมือนกันหมดสำหรับ ผู้ที่เป็นสาวกเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า เคารพต่อพระพุทธเจ้า อย่างแรงกล้าจริงๆเคารพต่อพระธรรม คำสอนอย่างแรงกล้า จริงๆอย่างนี้นะ เคารพต่อพระสงฆ์สาวก อย่างมาก มันก็เป็นเหตุให้เรา เราได้บำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญานี้ไป เพราะความเคารพอย่างแรงนั่นแหละ โดยเฉพาะเคารพในพระพุทธเจ้านั่นแหละ เพราะพระองค์เป็นเจ้าของศาสนา หากเมื่อ ไม่เคารพ ในพระพุทธเจ้าแล้วมันก็ไม่เคารพในพระธรรม ไม่ฝึกตนให้เป็นไปตามพระธรรม นั้น บางคนก็มีความเห็นผิดเป็นชอบไป เมื่อไม่เคารพในคำสอน อย่างว่าเห็นว่าตายแล้วศูนย์บอก อย่างนี้นะโลกหน้าไม่มี นรกสวรรค์นิพพานไม่มี นี่เรียกว่าความเห็นมันออก นอกพระพุทธศาสนาไปแล้ว ดังนั้น เราต้องพยายาม ฝึกใจของตนให้ตรงต่อธรรมต่อวินัย ให้ได้ แล้วเราก็จะเป็นผู้เจริญด้วย บุญด้วยกุศล เป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ในการต่อไป ดัง กล่าวมาขอยุติลงเพียงเท่านี้